ขายทั้งบ้านที่ดินคอนโดโกดังโรงแรมต่างๆสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งฮะยอดเยี่ยมมาก สวัสดีครับชื่อนิวนะครับผมปัจจุบันทำเกี่ยวกับอสังหาครับก็คือขายอสังหาทุกรูปแบบ เพราะว่าโดยปกติแล้วเราอยู่ในวงการอสังหาก็มีขายทั้งบ้านที่ดินคอนโดโกดังโรงแรมต่างๆใช่ไหมฮะแต่ทีนี้เราอยากจะพัฒนาอาชีพตัวเอง เพื่อที่จะได้เหมือนกับว่าสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งฮะเหมือนกับเราลงทุนในพวกพันธบัตรในพวกหุ้นแต่เรามาลงทุนในที่ดินแทนอย่างเงี้ยครับ อาจารย์ค่อนข้างละเอียดแล้วก็เหมือนกับเป็นผู้มีความรู้เนาะก็คือถามไปก็ตอบได้แล้วก็ตอบตรงคำถามแล้วอธิบายละเอียดมาก คุ้มค่าครับก็ได้ Case Study เยอะมากครับ ได้เจอเพื่อนๆทำหลากหลายอาชีพมากบางคนค้าขายออนไลน์อย่างเงี้ยฮะมีแลกเบอร์โทรกันนะมีแลกนามบัตรกัน สมมุติว่าถ้าเป็นมือใหม่หรือว่าทำมาสักพักแต่ยังอาจจะไม่รู้เรื่องลองมาฟัง Case Study หรือว่ามาศึกษาเพิ่มเติมได้ฮะจะได้มีความรู้แน่นขึ้นเวลาไปดีลงานจะได้มีความมั่นใจ ยอดเยี่ยมมาก